สรุปการบรรยาย การสร้างฐานเสียงของสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร ที่สังกัดพรรคการเมือง ปี 2540 ถึง 2557 แหล่งที่มา ตัวสิรินรินทร์วินิจฉายจินดา นิพนธ์โซเฮง ณัฐพงษ์บุญเหลือ และเกรียงชัยปึงประวัติ 2565 การสร้างฐานเสียงของสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร ที่สังกัดพรรคการเมือง ช่วงปีพศ 2540 ถึง 2557 วารสารรัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา 5 2 245 ถึง 255 วัตถุประสงค์ การวิจัยเชิงคุณภาพนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาสาเหตุ วิธีการ และปัจจัยสำคัญในการสร้างฐานเสียงของสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร สก ที่สังกัดพรรคการเมืองในช่วงปี 2540 ถึง 2557 โดยเก็บรวบรวมข้อมูลจากการศึกษาเอกสาร และการสัมภาษณ์เชิงลึก สกจำนวน 11 คน ประเด็นหลักและข้อค้นพบ สาเหตุและวิธีการสร้างฐานเสียง สาเหตุหลักเพื่อได้รับการยอมรับจากประชาชนในพื้นที่ โดยใช้การสื่อสารทางการเมืองเป็นเครื่องมือสำคัญ เพื่อรักษาฐานเสียงเดิมในพื้นที่ โดยอาศัยการสนับสนุนจากกลุ่มเครือข่ายในพื้นที่ และพรรคการเมือง ผ่านระบบอุปถัมภ์ วิธีการหลัก การสร้างฐานเสียงจากตัวสกเอง โดยการลงพื้นที่พบปะประชาชนโดยตรง การสนับสนุนจากเครือข่ายประชาชนในพื้นที่ ซึ่งต้องทำงานประสานกันเป็นระบบกับตัวสก ความสัมพันธ์ระหว่างสกที่สังกัดพรรคการเมืองกับพรรคการเมือง พรรคการเมืองมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการสร้างฐานเสียง และคะแนนนิยมของสกผ่านนโยบาย ยุทธศาสตร์ ยุทธวิธี และการลงพื้นที่ของพรรค ความสำเร็จหรือความล้มเหลว ขึ้นอยู่กับการทำความเข้าใจพื้นที่ ความหลากหลายของชุมชน และการเข้าถึงพื้นที่ของพรรคและผู้สมัคร ระบบอุปถัมภ์ยังคงมีผลต่อชัยชนะในการเลือกตั้ง แม้จะไม่ใช่ปัจจัยชี้ขาดทั้งหมด นโยบายของพรรคที่มีผลงานเป็นที่ยอมรับของประชาชน สามารถแก้ไขปัญหาความเป็นอยู่ ปากท้อง และความทุกข์ร้อนของประชาชน มีส่วนสำคัญในการสร้างฐานเสียง ภาพลักษณ์ที่ดีของพรรคต่อสังคมและชุมชน มีความสัมพันธ์อย่างยิ่งต่อการสร้างฐานเสียงของสก ปัจจัยและองค์ประกอบสำคัญในการสร้างฐานเสียง มี 3 ประการหลัก ภาพลักษณ์ส่วนตัวของผู้สมัครต้องมีคุณลักษณะพิเศษ เช่น ประนีประนอม อ่อนน้อมถ่อมตน มีไหวพริบ ฉลาด พูดจาไพเราะ เข้าถึงประชาชน โน้มน้าวได้ พูดจริงทำจริง สามารถประสานงานกับเครือข่ายหรือองค์กรต่างๆ ในพื้นที่ มีเครือข่ายนักการเมือง กลุ่มผลประโยชน์กว้างขวาง สามารถดึงงบประมาณมาพัฒนาชุมชนได้ สร้างศรัทธา ความเชื่อมั่น ซื่อสัตย์ กล้าตัดสินใจ มีสติปัญญา และความรอบรู้ บทบาทของสก.ต้องลงพื้นที่พบปะประชาชนอย่างสม่ำเสมอ แก้ไขปัญหาของประชาชน ประสานงานกับชุมชนในเขตที่รับผิดชอบ ให้คำแนะนำ พัฒนาและส่งเสริมความเป็นอยู่ ให้ตรงกับความต้องการ บทบาทของพรรคการเมือง สาขาพรรคและแกนนำ ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ ประสานงาน ติดต่อกับผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่ มีการสร้างเครือข่ายหรือแนวร่วม เช่น สมาคมแม่บ้าน องค์กรเกษตรกร ชมรมผู้สูงอายุ โดยให้ผู้นำชุมชนและประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมเป็นสมาชิกพรรค การทำงานร่วมกันเป็นระบบนี้ช่วยให้รักษาฐานเสียงได้อย่างมั่นคงและยาวนาน คำคมที่สำคัญ เพื่อการยอมรับจากประชาชนในพื้นที่ โดยใช้การสื่อสารทางการเมืองมาเป็นเครื่องมือสำคัญ ในการสร้างฐานเสียงของตนให้คงอยู่ในพื้นที่อย่างยั่งยืน และยาวนาน และประการสุดท้ายคือ ต้องการรักษาฐานเสียงเดิมที่มีอยู่ในพื้นที่ จากการสนับสนุนของกลุ่มเครือข่ายในพื้นที่ และพรรคการเมือง โดยใช้ระบบอุปถัมภ์เป็นเครื่องมือในการสร้างความสัมพันธ์ในพื้นที่ หน้า 250 ผู้สมัครสมาชิกสภากรุงเทพมหานครที่สังกัดพรรคการเมือง ได้ใช้บทบาทของพรรคการเมืองในการสร้างฐานเสียง และคะแนนนิยมอย่างมีนัยสำคัญ หน้า 250 ภาพลักษณ์ส่วนตัวของผู้สมัคร โดยจะต้องเป็นผู้ที่มีคุณลักษณะพิเศษ เช่น เป็นคนที่มีความประนีประนอม อ่อนน้อมถ่อมตน มีไหวพริบ ปฏิภาณ เฉลียวฉลาด พูดจาไพเราะ เข้าถึงประชาชน โน้มน้าวประชาชน พูดจริงทำจริง และสามารถประสานกับกลุ่มเครือข่ายหรือกลุ่มองค์กรในพื้นที่ได้อย่างสมดุล ภาพลักษณ์ส่วนตัวของพรรคต่อสังคมและชุมชน มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการสร้างฐานเสียงของสก.บทบาทของสก.โดยสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร จะต้องลงพื้นที่พบปะประชาชนอย่างสม่ำเสมอ สามารถแก้ไขปัญหาของประชาชน ประสานงานกับชุมชนในเขตที่รับผิดชอบ ให้คำแนะนำแก่ประชาชน พัฒนาและส่งเสริมความเป็นอยู่ของประชาชนในชุมชน ให้ตรงกับความต้องการของชุมชนและประชาชน คำคมที่สำคัญ เพื่อการยอมรับจากประชาชนในพื้นที่ โดยใช้การสื่อสารทางการเมืองมาเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างฐาน